อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วพี่ว่าคนดูวันนี้เขาเก่งและเขาฉลาดขึ้นกับการตีความแล้วก็การติดตามเนื้อหาไปพร้อมๆกับตัวละคร นั่นคือความสนุกและเป็นอรรถรสของการดูซีรีส์
มีความตื่นเต้นมีความลุ้นในเรื่องของการที่เราได้สร้างเด็กๆใหม่ๆมาติดตามดู journey ของเด็กผู้หญิงเหล่านี้ด้วยแล้วกันว่าจากวันเริ่มต้นที่เขาเริ่มต้นมาจนกระทั่งมา ถึงซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว ฝากเอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะคะ
กดดันไหมคะตั้งแต่ Affair มาจนเป็นเรื่องนี้
กดดันไหมคะกดดันไหมคะ
ไม่หรอกครับ พวกพี่ทำงานกันมาปกติเนาะเพราะฉะนั้นในทุกๆการเริ่มต้นทำงานซีรีส์เรื่องใหม่มันคือ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดอยู่แล้วครับรวมไปถึงตัวนักแสดงเองก็เหมือนกันต้องเริ่ม จับ character ใหม่ทำการบ้านใหม่ตีความใหม่ครับ
ค่ะแต่ละคน เป็นไงกันบ้างคะพี่
แต่ละคนเป็นไงกันบ้าง
ถามพี่ใช่ไหม แต่ละคนเป็นไงกันบ้าง สวยครับ
สวยขึ้น
เลือกก่อนเพราะความสวยก่อน สวยละผ่านละคราวนี้เก่งไหมก็เก่งนะเก่งขึ้นด้วย ครับทำการบ้านกันหนักมากครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นว่าอย่างลูกหมีสัญญาเองก็จะต้องมีไปฝึกบุคลิกภาพเพราะว่า ตัว character ของคุณไอกับคุณเมย์ในเรื่องนี้จะค่อนข้าง มีการเติบโตมา ในครอบครัวอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ซึ่งต่างกับชีวิตของเขาสองคนอะไรเงี้ย มันก็เลยจะต้องไปฝึกบุคลิกภาพกันเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตการวางตัวหรือแม้กระทั่งแบบจริงๆน้องก็ไม่ใช่นักธุรกิจแต่เมื่อในตัวละครจะต้องเป็นทายาทนักธุรกิจที่จะต้องมาแบบรับผิดชอบแบบในธุรกิจเป็นพันๆล้านอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเนี่ย mindset วิธีการคิดอ่านต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยนไปก็ต้องเวิร์กช็อปทั้งการแสดงด้วยบุคลิกภาพด้วยก็ถือว่าเป็นงานหนักของคู่นี้ครับ ส่วนคู่นี้ก็ต้องบอกว่าก็ใหม่กับการที่จะต้องมาเป็น partner กัน นะครับแล้วก็จริงๆในเส้นเรื่องของทั้งลิลลี่แล้วก็เบลเล่เองเนี่ย เรียกว่าเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยที่จะต้องคอย support แต่เขาก็จะมีเส้นเรื่องของเขาที่น่าติดตามอีกคู่หนึ่งซึ่งอันเนี้ยอยากให้แบบรอดูก็จะเป็นเคมีใหม่ๆอีกคู่หนึ่งครับ
ซึ่งนอกเหนือไปจากการทำการบ้านในเรื่องของเวิร์กช็อปการแสดงไป เรียนในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ที่ค่อนข้างหนักหนาอันนึงก็คงเป็นเรื่องของมีเพลงในเรื่องนี้ด้วยค่ะมีเพลงใหม่ๆแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมโชว์ซ้อม อะไรทำอะไรกันหนักหนามากค่ะ
เพื่อวันนี้แหละ <laughs> เพื่อวันนี้เลยเดี๋ยวได้ชม
แต่ละคนเป็นไงกันบ้างคะตั้งแต่
ค่ะ
มาจนวันนี้จะสวยกี่ปีละ
ก็มีรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นโอกาสใหม่แล้วมีรู้สึกว่าตอนที่หมีเล่นแล้วตอนที่เปรียบเทียบกับ Affair ละกันค่ะคือหมีรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่คิดว่าแฟนๆเห็นแล้วคนดูเห็นจะเห็นความแตกต่างระหว่างตัวหมอวันกับตัวคุณไอมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง character ที่คนดูอาจจะแบบรู้สึกว่าว้าวว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเราเล่นอีกบทบาทหนึ่งได้แล้วก็มีความจริงๆภูมิใจในตัวเองนะเพราะว่าจากที่หมีอะตอนแรกคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบไม่ค่อยเรียบร้อยในการเดินการพูดอะเหมือนตัวคุณไออะสอนให้เรามีความนิ่งมากขึ้นสุขุมมากขึ้นแล้วก็การใช้คำพูดอะไรให้มันฉะฉานมากขึ้นก็เลยเหมือนเป็นความโชคดีว่าอ๋อมันก็คือเหมือนเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
บุคลิกภาพของเราไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คือนอกจากต่างจากเรื่องเก่าแล้วก็รู้สึกว่ามันต่างจากเรา
อืม
<laughs> ตัวจริงของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนๆก็จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนว่าเรา work อะไรกับบทมากขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
โดยรวมสนุกดีค่ะ ทั้งถ่ายซีรีส์ทำเพลงอะไรเงี้ยค่ะ คือชอบค่ะชอบ <laughs> มีเพลงหลายเพลงเลยค่ะ วันนี้ทุกคนก็จะได้ฟังกัน มี2เพลงที่ปล่อยไปแล้ว แล้วก็มีอีก2เพลงที่เป็น Secret อยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
ไปเลยค่ะขอบคุณนะ
นะคะเชิญค่ะ
อืม
โอเคค่ะสำหรับตัวหนูนะคะคือจะเป็นอย่างใหม่หมดเลยเพราะว่านี่จะเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกด้วยของคู่เรานะคะ
อืม
ใช่
แล้วก็มีการปรับเรียนอะไรกันเยอะมากๆด้วยทั้งแบบตัวหนูที่เหมือนจะเป็นกึ่งกึ่งบอดี้การ์ดปกป้อง คุณเมวิกาค่ะก็ต้องไปเรียนตรงนี้ด้วย
อืม
ใช่
อืม
ค่ะหนูก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าปกติเราจะเห็นแค่หลังมอนิเตอร์ว่าพวกเราเล่นกันยังไงยังไม่ได้ดูแบบว่า EP 1มันจะเป็นยังไงก็เลยอยากดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
อืม ความท้าทายของเรื่องนี้ของแต่ละคนมันอยู่ที่ตรงไหน
อืมก็หนึ่งเลยคือเรื่องธุรกิจ
อือฮึ
รู้สึกว่าธุรกิจเป็นเรื่องไกลตัวเนาะสำหรับพวกหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็อาจจะรู้คร่าวๆแต่ว่าเราไม่ได้รู้ถึง detail ว่าแบบนักธุรกิจพันล้านเนี่ยเขา
หมื่นล้านเลย
หมื่นล้านอ่ะเขาแบบเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วแบบบางทีศัพท์ธุรกิจอย่างนี้เราก็ต้องไปทำการบ้านว่าแบบอันนี้แปลว่าอะไรหรือว่าการมีหุ้นมีสัมปทานคืออะไรก็คือต้องเข้าใจกับบทก่อนถึงจะพูดออกไปโดยที่แบบมีความหมายได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ของซาก็คือเรื่องธุรกิจเหมือนกันค่ะ แต่หลักๆจะเป็นเรื่องการทำบุคลิกภาพให้มันดูเป็นผู้นำคนนะคะในวัยที่แบบวัยแบบ20ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าตอนแรกเรายังดูเป็นลูกน้องเขาอยู่ <laughs> นิดนึง ก็พออยู่ไปเรื่อยๆก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอเคท่วงท่าการเดินทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ส่งให้เราดูเป็น
บอสอืม
ผู้นำใช่ค่ะ เป็นผู้นำแล้วก็คำศัพท์ธุรกิจบางคำหนูยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไปลองหาดูว่ามันคืออะไรแล้วถ้าเราพูดแล้วเราไม่เข้าใจมันก็จะแปลกๆค่ะ ก็รู้สึกว่าพอไปเราเข้าใจความหมายเวลาพูดมันก็จะมี
อืม
meaning อะค่ะ ใช่
ของตัว
ความแปลกใหม่
อืม
อ๋อความยากของ
คืออะไรคะ
character หนูคือเรื่องของอดีตของตัวละครนี้ค่ะมันจะมีความรุนแรงซึ่งมันแบบต่างจากชีวิตของหนูมากหนูก็เลยได้ทำการบ้านพอเยอะสมควรค่ะ
อ่า อือหือ อืม
ค่ะของหนูก็ด้วยความที่ตัวละครมันไม่ค่อยพูด มันก็เลยสื่อสารกับคนดูค่อนข้างยากค่ะแบบมีอะไรก็เก็บไว้ข้างในหมดเลย ใช่ค่ะก็ต้องเรียนเรื่องการแสดงสีหน้าค่ะ
อืม
เรื่องนี้จะต้องมาเหมือนเป็นงานการตกหลุมรักที่เราเป็นธุรกิจ เราจะต้องมาแย่งสัมปทานกันมันความสนุกตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนเส้นเรื่องมันจะอะไรยังไง
คือเป็นรักระหว่างรบค่ะ
อืม
อารมณ์แบบนั้นนะเป็นโรเมโอจูเลียตเป็นรักระหว่างรบเป็นความรักที่มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ อืม อืม
รักคนที่ไม่ควรรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นทางถนัดของพวกเราอยู่
อืม
ซึ่ง
แล้วก็ต้องเป็นรักที่ต้องปกปิด
ถูกต้องค่ะ
ใช่ความ
ใช่
ครับ
ลับค่ะ
อืม
ความรักที่บอกใครไม่ได้ซึ่งทั้งสองคู่อ่ะเขาก็มีโจทย์ที่ต่างกันอย่างคู่นี้เขาจะเป็นธุรกิจที่แบบเป็นบริษัทคู่แข่งกันเนี้ยตระกูลคู่
ค่ะ
อืม
แข่งกันแล้วก็ต้องมาดีลงานอันนึงเราก็ต้องเอาชนะกันแต่ในขณะเดียวกันลับๆก็คือหลงรักกัน
อือฮึ
อืม
อืม
อันเนี้ยส่วนคู่นี้เป็นผู้ช่วยเป็นเลขาก็รักเจ้านายมากแล้วต้อง support ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเขารักกันไม่ได้อีกคู่นี้ก็รักกันไม่ได้
อืม
อย่าง <laughs> เงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบมันเป็นความรัก ที่มันคงจะต้องมีอะไรที่ต้องใช้ความพยายามกันเยอะอยู่ค่ะ
อืม เห็นบอกว่า EP แรกก็จะแซ่บเลยจะนี่เลยยังไงบ้างคะ
แซ่บเลยไหมคะ
ใครบอกน้อง <laughs> ใครบอกน้อง ก็จริงๆแล้วก็มีเสิร์ฟ
อืม
ในวันนี้ก็มีเสิร์ฟให้ได้เห็นแหละครับ
อือฮึ
ก็อาจจะเห็น spot ตัวอย่างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของ EP 1นะครับ ก็มีแน่ก็เดี๋ยวรอชมในโรงหนัง
อืม
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วซีรีส์เนาะความยาวทั้งหมด8 EP อะครับการดำเนินเรื่องมันจะค่อยๆดำเนินไปอยู่แล้วพี่ว่าจริงๆวันนี้
อือฮึ
เท่าที่พี่สัมผัสคนดูของเราคงไม่ได้เฝ้ารอแต่ฉากที่เราใช้คำว่าแซบอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วพี่ว่าคนดูวันนี้เขาเก่งและเขาฉลาดขึ้นกับการตีความแล้วก็การติดตามเนื้อหา
อืมอืม อืมใช่ค่ะ
ไปพร้อมๆกับตัวละครนั่นคือความสนุกและเป็นอรรถรสของการดูซีรีส์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
EP 1ในวันนี้
อืม
มันจะเป็น สิ่งที่จะเปิดก็คือเปิดให้เห็นความสัมพันธ์ที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละตัว
อืม
รวมไปถึง mission ของเขา
อืม
และแน่นอนมันเริ่มเปิดดีลกัน
อืม
แล้ว
อ่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน EP 1ครับ
อ่ะ
ก็ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่อะค่ะเปิดมาซีนแรกก็
ก็
<laughs> เราติดตามแล้ว
เราติดตาม
น่าติดตาม
ครับ
อ่ะ ให้แต่ละคนฝากตัวละครกับแฟนๆหน่อยตั้งแต่วันนี้จนถึงไปจนถึง EP 8
อืม
แฟนๆ
อืม
ภาพรวม
จะได้เห็นเรียนรู้ตัวละครอะไรกับตัวละครเราบ้างแต่ละคน
อืม
โอเคค่ะก็สำหรับตัวไอวารินนะคะคือจริงๆถ้าไล่ดูตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 8อะมีว่ามันจะค่อยๆเฉลยอะไรบางอย่างให้คนดูเห็นว่าเออจริงๆผู้หญิงคนเนี้ย มีความเก่ง มีความฉลาด มีความฉาดฉานในตัวเองมาก แต่ว่าเขาจะมี background ของเขาที่เขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกไปได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ มันเป็นความกดดันในตัวละครของเขา ซึ่งมันทำให้คนดูลุ้นไปกับเขาว่าแบบเฮ้ยคือจริง ๆ สิ่งที่เขาตั้งใจทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมาทั้งชีวิตอะเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือเปล่าในเรื่องความรัก
ใช่ค่ะส่วนเมวิกาก็เหมือนกันค่ะเรื่องธุรกิจก็ต้องเอาใจช่วยเขาว่า
อืม
สุดท้ายแล้วคือดีลธุรกิจเนี่ยจะล่มไหมเพราะว่าเรื่องเขาแอบรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีการหาคำตอบเรื่องตัวเมวิกาด้วยว่าเขาลึกๆแล้วเขาชอบผู้ชาย
อืม อืม
หรือเปล่าหรือว่าชอบผู้หญิงตั้งแต่ตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม
ค่ะก็ฝากตัวละครจีด้วยนะคะถึงจะไม่ค่อยพูดแต่ว่ามีหลากหลายอารมณ์มากๆเลยค่ะใช่แล้วก็ต้องดูว่าเส้นทางความรักแล้วก็การปกป้องของคุณเมย์อะจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตัวละครของแยมนะคะก็จะต้องรอดูว่าได้มาเป็นเลขาของคุณไอได้ยังไงแล้วทำไมถึงภักดีต่อคุณไอมากๆค่ะ
อืม
สุดท้ายนี้ให้พี่ฉอดกับพี่เอสฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็เป็นซีรีส์ Girl Love เรื่องที่ 2 ครับของ Change 2561 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่รู้สึกว่าเราได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ อีกแล้ว แล้วก็เป็นความท้าทายของนักแสดงทุกๆ คนด้วย ซึ่งพี่คิดว่า มันเป็น challenge นะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ มันน่าตื่นเต้นมากกับการที่เขาว่า เขาจะทำได้หรือทำไม่ได้
อืม
ทำได้หรือไม่ได้ในที่นี้ก็คือทำให้คนดูเชื่อครับ
อืม
เชื่อว่าเขาเป็นตัวละครนั้นจริง ๆนะครับ ก็พี่ว่าเส้นเรื่องมันสนุกมากอยู่แล้วอ่ะมันมีอะไรให้น่าติดตาม
อืม
ที่เหลือก็อยู่ที่ว่า ตามไปดูกัน แล้วก็ช่วยๆกันเชียร์ถ้าชอบก็ช่วยๆกันเชียร์กันละกันนะครับ ทุกวันศุกร์ครับ เอ้ยโทษขอโทษครับ
วัน
ทุกวันเสาร์
เดี๋ยวสาว
เพอเอิญมีสองเส้น <laughs> อ่ะงั้นให้ลูกหมีฝากละกันเอา
ได้
โอเคค่ะโอเคอ่ะโยนเลย
โยนเลย
โอเค หนูขายของเลยนะกันแล้วกันนะคะ ก็ทุกวันเสาร์นะคะ ทางช่องวัน 4 ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์นะคะเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
นอกเหนือไปจากเรื่องของตัวซีรีส์แล้วอะค่ะ โปรเจกต์ของ Change Original ก็ยังมีความตื่นเต้นมีความลุ้นในเรื่องของการที่เราได้สร้างเด็กๆใหม่ ๆ
อืม
ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ มาติดตามดู journey ของเด็กผู้หญิงเหล่านี้ด้วยแล้วกันว่าจากวันเริ่มต้นที่เขาเริ่มต้นมาจนกระทั่งมา ถึงซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว จะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จ ต่อๆกันไปเหมือนกับที่ผ่านมาเรื่องแรกของเขาหรือเปล่า ก็มาฝากเอาใจช่วยกันด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณครับ